นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะทุรัตนาตยสามาคโย มาวโยตุยหังมาจากโกจิอุปันทโวยทาน ทานยาทาลานิทานันสยาสากาเลปวันสันตุมาคโยมาวโยตุยหังมาจังโกจิอุปันทโวยถากัญจนานิอุคาตัสสะกาเลปวันสันตุมาคโยมาวโยตุยหัง มาจังโกจิ อุปันทโวยถากัญจนานิอุคาตัสสะกาเลปวันสันตุมาคโยมาวโยตุยหังมาจากโกจิอุปันทโวยถา การจนาคิเรสังกโสสันติลสะกะเรอุปัสสติมาคโยมาวโยตุยหังมาจังโกจิอุปัฏฐโวยถา กังหาปนานิมันทะตุลาสิโนคาเลปวาสันตุมาคโยมาวโยตุยหังมาจังโกจิอุปัฏฐโวยถา สาพทานานิปุณณกัสสะกะเลปวาสันตุมาคโยมาวโยตุยหังมาจากโกจิอุปัฏฐโวยถา สาตรัตนวสานิเวสันตาลสะกะเลปวาสันตุติ พุนตาสะทโว โดลาสัมปเดสันเจ้าทั้งหลายจงตั้งสตตาปัสสะหูทั้งสองฟังยังทิพมนต์คาถาวาโกจิอุปาทโว อันว่าความอัปปีจังละให้อันใดอันหนึ่งก็จะได้บังเกิดมีแก่ท่านเถินโกจิปริโภโคอันว่าเขาของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่ง มาคโย มาวาโยก็อย่าได้เสียงไปหมดไปแก่ท่านเถินธัญญาธารานีอันว่าทองแก้วข้าวเปลือกและข้าวสารทั้งหลาย อันตกลงมาได้ยาวเหือนแห่งท่านั้นใจยะเศรษฐีก็มีด้วยประการสันใดอันว่าทองแก้วแล้วข้าวเปลือกและข้าวสาร ทั้งหลายก็จงให้ต กลงมา คาเลในยาเฮือนแห่งทานก็มีด้วยประการสันนานเทินคือว่าความเสี่ยงไปหมดไปแห่งวัตถุเข้าของเครื่องบริโภคก็ดีความอับปีจังให้ อันใดอันหนึ่งก็ยังดีก็อย่าได้เกิดมีแก่ท่านเถิดอีกประการหนึ่งโกจิปริโภโคอันว่าวัตถุเข้าของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดี ก็อย่าได้บกอย่าได้แห้งไปแก่ท่านเถิดกับทางเงินและคำทั้งหลายอันโต ลงมาคาเดในเฮือนซานของอุคตาเศรษฐีได้มีอุปมาสันใด อ่านว่าเงินและคำทั้งหลายก็จงให้ตกลงมาในยาเฮือนแห่งทานก็มีอุปมาสันนันแลโกเจอุปาทโวอันว่าเหตุให้อนตายอันใดอันหนึ่ง ก็อย่าได้บังเกิดมีแก่ทานมีในเฮือนของทานอันหนึ่งอันว่าวัตถุเข้าของเครื่องบริโภคที่ได้เสียสละว่างไปให้เป็นทานแล้วอันใดอันหนึ่งก็ดี ก็จะได้บวกเป็นหาจะได้ขาดเป็นวังสังสักเถื่อเธอนั้นว่าดอยคำอันสูงได้แปดศอกก็ยอมเกิดมีในกำลังเฮือนเห็นสันเด่นเศรษฐีก็มีด้วยประการสันใดอันว่าเงินและคำกองทอผู้ทอดอย ก็จงบังเกิดมี แก่ทานด้วยประการสันนันเทินคือว่าอย่าได้เสี่ยงไปหมดไปก็ข้าแลอีกประการหนึ่งกหาปนาอันว่ากหาปนาคือว่า เงินคำแก้วแหวนทั้งหลายก็อันตกลงมา คะเลในยาเฮือนหอหงแห่งพญามันทา ตุลาด้วยประการสันใดอันว่าวัตถุเข้าของเงินคำและกองแก้วแหวนทั้งหลาย ก็จงให้ตกลงมาคาเลในยาวเฮือนของท่านด้วยประการสันนันเทินแน่แน่อันว่าคำกังวลอนตายเยืองใดเยืองหนึ่งก็ดี ก็อย่าได้บังเกิดมีแก่ท่านพร้อมทั้งเข้าของเครื่องบริโภคอันใดอันหนึ่งก็ดีก็อย่าได้เสี่ยงอย่าได้หมดไปแก่ท่านเทิน สัพพะทานานิอันว่าทรัพย์สมบัติเข้าของทั้งมวลก็จงตกลงมา คาเลในยาวเฮือนแห่งปุณณากาเศรษฐีได้มีด้วยประการสันใด